อ่ะ ครับทักทายทุกคนนะครับผม ก็มาดูแนวทางลาวพัฒนากันต่อนะครับ งวดที่ผ่านมาเขาออกไปที่ห้าสี่สองศูนย์สามสี่เนาะก็ ตัวเจาะแอด ไม่เข้านะพลาดจับชุดสามตัวให้ แปดศูนย์สามกับเก้าศูนย์สามหรือเปล่านะอ่าเกือบเข้าสามตัวโต๊ด เขาไปที่ศูนย์สามสี่ไม่ได้จับสามสี่ให้นะ อืมนวดงวดที่ผ่านมาก็ต้องน่าเสียดายมากเลยแอดมั่นใจศูนย์สามมากเลยแต่ว่าเขา เขาน่าจะสลับตำแหน่งให้เป็นสี่ศูนย์สามประมาณนี้ สี่ศูนย์สามนี่จำเลยนะอืม พลาดสามตัวเป็นอย่างน่าเสียดายเลขตารางเข้านะ เข้าสามตัวเลยศูนย์สามสี่ แต่ว่ามีใครจับหรือเปล่าเนาะก็ไม่คิดว่าจะมาเลขพี่น้องศูนย์สามสี่งวดก่อนน่าจะจับให้อยู่นะสามสี่ดันมารอบรอบนี้ อ่ะรอบนี้ตัวเลข เลขพี่น้องมาเกือบหมดเลย น่าจะเอาสองหนึ่งสามสี่ไปเลยนะ <laughs> เออ เลขพี่น้องมาเอารอบนี้เดี๋ยวมาดูสูตรนี้ที่เข้า ที่เข้าดีต่อเนื่องไงงวดที่ผ่านมาเขาเข้าแต่ว่าเราจับไม่โดนแค่นั้นเอง จับพลาดเนาะ เอ่อ ดูสูตรไหนก่อนเลย อ่ะก็จะมีสูตรนี้ที่ยังเดิน อันนี้สูตรเก่าแป๊บหนึ่งนะแอดก็ลืมขีดไว้ จับไงอ๋อนี่ อ่ะ สูตรนี้จับดีๆมีเข้า สามตัวแน่ๆ งวดก่อนเขาหลุดแล้ว งวด ล่าสุดเขาเดินมาเหมือนเดิมเนาะ นี้ผมก็จะบวก บวกสามอันนี้คือสิบหน่วยบนล่างนะ อ่ะตัวนี้ก็ บวกห้าโอเค เอาสูตร สูตรนี้ก่อนดีกว่าสูตรฝั่งนี้เนาะ หมื่นบวกด้วยสามของที่สี่ห้าหกเจ็ดจะได้ตัวเลขสามตัวนะเจ็ด แล้วก็บวกสามบวกสามอีกทีหนึ่งก็เจ็ดศูนย์สามนะรอบนี้ก็ยังมีสามติดมามีศูนย์ติดมาเหมือนเดิม สูตรนี้ที่บอกว่าจับอ่าสามจับดีๆเข้าสามตัวได้สองสูตรเอง สองบวกศูนย์ได้สองบวกห้า ได้เจ็ด เจ็ด แปดเก้าอ่ะอีกสูตรหนึ่งล่ะสองบวกศูนย์จะได้ สองสามสี่โอเค ก็ตัวเลขอยู่ประมาณนี้ รอบนี้ตัวเลขมาอยู่ประมาณนี้นะ ตัวเลขที่เด่นงวดนี้นะ น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละก็คือเลข สาม สี่ เจ็ด แปดนะที่ผมชอบนะก็จะมีเลข เก้าพ่วงมา ไม่เด่นมากแต่ว่าเขาก็พ่วงมาในสูตร เลขศูนย์จะมาอีกไหมมีสิทธิ์มานะรอบนี้ อ่ะจับเลขศูนย์ให้อีกตัวหนึ่ง แถมสองเผื่อเขาอยากมาด้วยเป็นเจ็ดตัว อ่ะลองจับดูเลขในตารางเจ็ดตัว วันวันสองจะมา <laughs> วันวันสองจะมาอีกอ่ะ ตัวที่ไม่ค่อยชอบอ่ะเออชอบมา ชุดสองตัวชุดสองตัวผมจับให้ตัวเด่นๆก่อนก็แล้วกันที่คิดว่าน่าจะ ปังนะก็จะมี สามเจ็ด สามเจ็ดก็มาอีก เลขสามน่าจะอยู่หน่วยมากกว่านะเออ แปดสาม เก้าสาม เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ แล้วก็ ศูนย์สามศูนย์สี่ อ่ะ ถ้าใครชอบสองก็จะมีสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะอ่ะ แอดเขียนให้แบบนี้ก็แล้วกันโอเคลืมเลื่อนขึ้น อ่ะก็ขอ เน้นตัวเน้นก่อนนะก็จะมี สามเจ็ด สามแปด สามเจ็ดแปดสาม เจ็ดสี่ แปดสี่ อ่ะตัวที่เน้น ศูนย์สาม ศูนย์สี่อ่านอกนั้นเป็นตัวรองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เน้นสามเจ็ดแปดสามเจ็ดสี่แปดสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ ส่วนตัว สามตัวเนาะส่วนชุดสามตัวก็จะมี ชุด ที่จับให้ อ่ะ แป๊บหนึ่งขอเลื่อนขึ้นนิดนึง แล้วก็ แอดจับให้ประมาณนี้ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด แปด สาม วิ่งรูด วิ่งรูดให้ไปที่ เจ็ดกับแปดนะ จับเจ็ดแปดให้วิ่งรูด ไม่น่าจะหลุด หรือใครจะเอาวิ่งรูดสามสี่ก็สวยเหมือนกันนะมันเด่นอยู่สี่ตัวนะ จับวินตัวที่แอดชอบนะ เน้นสามมากกว่า วินสี่ตัวที่ชอบเนาะ ไม่ใช่วิ่งนี่วิน วินสี่ตัวก็ มี แปด เจ็ด ศูนย์ สามนี่ที่ชอบ ก็จะมีเลขสี่ตัวที่ให้จับวินแปดเจ็ดศูนย์สาม เลขวินสี่ตัวที่ว่าน่าจะ มี <coughs> มีบนล่างเนาะแปดเจ็ดศูนย์สามนี่แหละสี่แอดแอดชอบอยู่สี่ตัวนี้นะ แปดเจ็ดศูนย์สาม อ่ะอันนี้ก็คือชุดสามตัวที่จับให้ ก็ อยู่ประมาณนี้ ตัวเน้นก็จะมีสามเจ็ดอ่าแปดสามเจ็ดสี่แปดสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ เน้นสามมากกว่าเน้นที่มีสามมากกว่า อ่าเพราะว่าสูตรนี้สูตรนี้เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สามนี่สูตรนี้เขาก็ยังเดินดีมาอยู่นะ ก็อีกสูตรหนึ่งก็มีศูนย์สามหกก็คือใช้หลัก แสนบวกห้าคงที่ จะได้เลขศูนย์แล้วก็บวกสามเป็นสามอีกแต้มอีกสามอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเลขหก อืมก็จะมีศูนย์สามอ่ะถ้ารอบนี้มาศูนย์สามให้ก็ นี่เลยดักไว้งวดที่แล้วไม่มา รอบนี้ยังชอบสามอยู่ ยังชอบสามอยู่สามจะมาในรูปแบบไหน อ่าจะมาสามตัวนี้หรือเปล่าศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สามหรือจะเป็นเจ็ด ศูนย์ สามอะไรประมาณนี้ก็ หกหางไปเลย ถ้าพี่น้องมาก็คือเจ็ด แปด แปด <coughs> หรือสามสี่ เลขพี่น้องเขาอะคิดว่าน่าจะมาเลขสองติดไว้เพราะอยู่ในสูตรเนาะก็ไม่เด่นมากแต่ว่าอยู่ในสูตรตัวไม่เด่นที่ไรชอบ ชอบแอบมาจริงๆแล้วเลขสองเนี่ย <laughs> โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ สูตรนี้แอดคิดว่าน่าจะเดิน เจ็ดศูนย์สามน่าจะมี ติดสิบหน่วยแน่ๆเจ็ดศูนย์สาม อ่าแต่สูตรนี้จับดีๆมีสิทธิ์เข้าสามตัวมันจะมาแบบไหนแค่นั้นแหละ วันที่ผ่านมานี่จับพลาดนะ เออถ้ามาสามเจ็ดแปดอะไรเจ็ดแปดสามนี่ก็สวยเลยที่แอดจับให้ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับฝากดูโฆษณาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอด <laughs> โอเคครับปังๆนะครับ